ถ้าเป็นฝาแฝดอย่างเงี้ยเอ้ย เฮ้ย
One shawarma, please.
ทำไมคอไปอย่างนั้นน่ะเขามาสองรอบเลยเหรอ โอ้ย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  อะไรวะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ใน map Scary Shawarma นะครับผมก็น่าจะเป็นไม่รู้ว่าเป็น map คล้ายๆขายของเหมือน map ที่ผมเล่นรอบที่แล้วหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปเล่นดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ map นี้นะ เข้ามาข้างในบรรยากาศก็คล้ายๆกันนะผมมองว่ามันคล้ายๆกันอยู่ครับ โอเค ได้ห้องมาที่เรียบร้อยแต่ผมก็กดกับคนในเกมเหมือนเดิมนะค่อนข้างกลัวนะผมมาดูกันว่า map มันจะคล้ายกับ map ที่เราเล่นรอบที่แล้วหรือเปล่านะอันนี้จะเป็นแนวขายอาหารในร้านอาหารแบบร้านอาหารดีๆเลยอะ กด Q เพื่อปลดล็อกเมาส์อ๋อโอเคครับ มันก็ไม่ได้ร้านอาหารดีๆนี่หว่า
Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk.
โอเค
Let's start.
ยินดีต้อนรับสู่การทำงานเอาเฮ้ยอะไรวะอ่านไม่ทันเนี่ย ปิดประตูได้ไหมปิดได้ โอเคครับ ขณะนี้เราก็อยู่ในร้านเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอ๋ออันนี้มีเคบับด้วยมีเคบับมีฮะเบรฟเหรอเบรฟซี่ มะเขือเทศแตงกวา ก็คือเป็นร้านเคบับล้วนๆเลยไหม
I work at the gas station.
ฉันทำงานที่ โรงน้ำมันแถวนั้นให้ฉันได้รับซาวาแน่นอน150ตรงนี้ก็จะมีกล้อง CCTV นะครับไหนดูหน่อยสิว่ากล้องมันเป็นยังไงอ่ะฮะก็จะเห็น นี่จะเป็นหลังร้านนะครับ ก็จะเป็นหลังร้านเอ้ยอ๋ออันนี้เพื่อนเราโอเค วางบนลาวาอะไรวะอ๋อเพื่อนกำลังทำเคบับอยู่โอเค เรียนรู้ด้วยเรียนรู้ด้วยเรียนรู้วิธีทำด้วยเพิ่มเนื้ออ๋อมันบอกละเอียดอยู่นะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะว่าไอ้พวกนี้มันคนดีหรือคนไม่ดีอะมันเห็นได้ชัดไหมวะผมหวังว่ามันน่าจะมองได้ชัดนะไม่เหมือนไอ้เกมที่แล้วนะ ผมดูไม่ออกเลยอันไหนผีอันไหนคนอะ อุ้ยมีแมวด้วยน้องน่ารักโอเคครับขอบคุณครับคุณลูกค้า เฮ้ย เฮ้ยพี่ชายเป็นอะไรครับพี่
H, hey, give me one shawarma, big one.
โอ้ชอบมาให้หน่อยขนาดใหญ่
LOL, sure about that.
โอ้ฉันไม่มีเงินเลย
T, can you make it
ฉันกำลังจนอยู่
Sure, starving, I swear.
ปิดไหมเอ้าคนไทยเหรอ ฉันจำคุณไว้แปลกๆแล้วว่ะ แปลกๆแล้วว่ะทุกคนทำไมมันบอกว่ามันจะจำเราไว้วะมันจะมาแก้แค้นเราหรือเปล่าวะ เริ่มระแวงแล้วดิแล้วไงต่อมีแบตไหมเนี่ยกล้องวงจรปิดเนี่ย อันนี้เป็นคน
One shawarma, please.
โอเค อย่าตัดมันเป็นสองส่วนนะ ฉันมีมือเดียวเท่านั้น อ๋อเขามีมือเดียว โอเคครับ ผมขอบคุณมากครับ ไหนเริ่มต้นยังไงวะ อยากลองทำอ่ะ เพิ่มซอสอ่ะฮะ โอเค เฮ้ยเพื่อนหลบดิเพื่อน เออ วางไปนะแล้วก็ ม้วน โอเค
Hot.
ให้ไปแล้ว ไม่มีอะไรมาหยุดฉันในคืนนี้ ฮะ หมายถึงอะไรวะ หาวิธีเสริมพลัง มาแล้วมาแล้ว
Two shawarma, no grill.
โอ้ สวัสดีครับ ลุง 2 ชิ้น
Got it, 300.
300ชำระเงินแล้ว โอเค เริ่มต้นทำได้เลยครับ ไหนจะทำไงวะ ทำไงอ่ะ ผมทำไม่เป็นอ่ะ มันเริ่มยังไงวะ สวิตช์เตาปิ้งย่าง ให้บริการ 13 ลูกค้าอ่ะฮะ ยินดีต้อนรับสู่การเปลี่ยนกลางคืน ถ้าลูกค้ารอยยิ้มมาเข้ามอบโซดาให้เขา มอบโซดาให้เขา กล่องที่เปียกและเคลื่อนที่เขาให้คุณต้องปิดผนึกไว้ในใต้เคาน์เตอร์ ทุกวันศุกร์รอบเวลา 2 นาฬิการถที่ไม่มีคนขับจะมาถึง นั่นคือการตรวจสอบ ออกผ่านประตูหลังทันที ห้ามมองไปที่บูธชาวาม่าในระหว่างการตรวจสอบ โอเคครับ หากเนื้อบนไม้ขูดเริ่มเต้นและคาง ปิดเตาและออกไป อย่าฟังเสียงในเนื้อสัตว์ หากเนื้อบนไม้ขูดเริ่มเต้นและคาง
Shawarma is to order and you slam the window,
เดี๋ยว อย่า เปิดประตูหากไม่จำเป็น
believe.
และควรตรวจสอบลูกค้า การทำงานของคุณจะเริ่มตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มจนถึง 7 โมง โอเคครับ เดี๋ยวนะ เขาบอกให้วันศุกร์อะไรวะ ทุกวันศุกร์รอบเวลา2 นาฬิกาใช่ไหม อาหารชิ้นเดียว เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ โอเค อยู่ๆได้ยินเสียงเคาะเฉยเลย อะไรวะ โอ้ คนนี้ดูปกติมากเลย โอ้ อาหารชิ้นหนึ่งได้เลยครับ
Late dinner?
โอเคครับ ขอบคุณที่ชำระเงินครับผม กล้องวงจรปิดดูยัง อันนี้คืออะไรอ่ะ ปิดหน้าต่างถ้าคุณไม่ต้องการบริการให้ลูกค้า เสิร์ฟลูกค้าปกติ อย่าให้บริการลูกค้าที่ผิดปกติ แต่ละความผิดพลาดจะเรียกผู้ตรวจสอบมา โอเค มาอีกไหม
I work at the gas station nearby.
โอ้ฉันทำงานที่โรงน้ำมันแถวนั้นน่ะให้ฉันได้รับเคบับแล้วก็ซอสพิเศษได้เลยลูกพี่เฮ้ย ฮะ เสียงอะไรวะต้องปิดไหมต้องปิดไหมเสียงอย่างเงี้ยคือเสียงอะไรอ่ะ เออน่าจะต้องปิดแหละ มันเป็นเสียงแปลกๆอะทุกคน
You close right when I walk up. Great service, really.
ไปแล้วไปแล้ว หวาดเสียวอยู่นะเกมเนี้ยมีให้ปิดประตูด้วยอารมณ์เหมือนเล่นแบบเล่นเฟดดี้อ่ะ
Make it fast, no grill, no onions.
ตกใจ ไม่มีเตาปิ้งย่าง
Sure, 150.
เฮ้ย ตอนนี้เวลาเท่าไหร่วะ โอเค อันนี้เราหมดอะทำไงอะเติมได้ไหมอะผมว่าน่าจะเติมได้อยู่นะเพิ่มเนื้ออ๋อเนื้อเราหมดโอเค นี่เราก็แล่ตรงนี้เลยชุบ เนื้อก็อยู่มาตรงนี้ละโอเคเพื่อนทำต่อเลย
Good, keep it up.
ดีทำต่อไปโอเคไปแล้วครับแต่ก็รู้สึกอุ่นใจนะมีเพื่อนอีก2คน แล้วก็มีน้องแมว ไหนลูกค้าวะ เฮ้ยคนแก่
When's the boon?
อุ้ยภาษาอะไรวะไหนขอดูได้ไหมขอดูกล้อง ว่ามันเป็นยังไง อ๋อไปแล้วไปแล้ว
No but why catch this?
ไปแล้วไปแล้วเล่นเพลินๆนะเกมเนี้ยบอกเลยมาแล้วมาแล้วลูกเอ้ยลูกพี่คนเดิมไหมเนี่ยเอาโมเดลเดิมมาหรือเปล่าเขามา2รอบเลยเหรอ
You close.
โอ้ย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  อะไรวะอ๋อก็คือถ้า2รอบก็คือไม่ได้ โอเคครับก็คือถ้าลูกค้าคนเดิมมา2รอบก็ไม่ได้หรออันนี้อะไรเดินมาสักทีเถอะ ทางม้าลายดีดีดีอันนี้ดี
One shawarma. Don't grill it, I like it soft.
อย่าย่างมันฉัน ชอบแบบนุ่ม
Alright, that will be one.
เฮ้ย อะไรวะต้องปิดไหมอย่างเงี้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรวะผมมองไม่ทันเอาไงเพื่อนต้องปิดไหมอ๋อเพื่อนยังทำอยู่เหรอเอาแล้วเมื่อกี้โดนอะไรอ่ะ เขาบอกว่าอย่าเปิดประตูหาไม่จำเป็นเพราะว่ามันจะ save เราให้ดีจริงเหรอ
Here you go.
หายละเพื่อนทำนะผมไม่เกี่ยวนะ
Perfect, just how I like.
กูดูกล้องจะโดน jump scare ไหมเนี่ยไหนๆก็ดูละขอดูหน่อย โอเคไม่มีอะไร ผมว่าต้องปิดว่ะผมดูทรงแล้วต้องปิดว่ะฝาแฝดแบบเนี้ยดูทรงฝาแฝดอย่างเงี้ยผมว่ายังไงต้องปิดว่ะดูจากทรงนะ ถ้าเป็นฝาแฝดอย่างเงี้ยเฮ้ย เฮ้ย
One shawarma, please.
ทำไมคอเป็นอย่างนั้นอ่ะ ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคอเป็นไรอ่ะ หายละแอบ ไม่สน
You closed the window. But he's still inside.
แต่เขายังอยู่ในนั้น
He never left.
เขาไม่ได้ออกไป
We never leave.
เราไม่เคยไป อะไร เราไม่เคยไปอะไรวะ ถ้าผู้ชายที่ไม่มีหน้าเข้ามาส่งเสิร์ฟเขาแต่ห้ามมองอ๋อฮะ
One shawarma.
ฮะ
Got it. The soda is 50, total 200.
ผมว่าไม่ใช่วะ ผมว่าเขาไม่ใช่คนว่ะ เออผมว่าไม่ใช่คนว่ะ
Really? I was ready to pay 150 and you just shut the window?
ขอดูอีกรอบ คนเดิมไหมเนี่ย จำได้
50.
ต้องปิดไหมอย่างเงี้ย ชอบแบบนุ่มเนี่ย อาจจะทำก่อนก็ได้แล้วก็มัน อ๋อ ไอคนนี้ไงที่มันพูดว่า มันจะมีข้อเสนออะแล้วตอนนั้นเราปิดประตูไป แต่เราก็ทำให้เขานะ รอบนั้นก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับ รอบนี้ก็ไม่รู้เหมือนเดิมหรือเปล่านะ ลองดู
It. I have a proposition for you.
โอเค เพื่อนที่รู้งานนะ รู้มือจัดอะ ไหนลูกค้าเอ่ย
One shawarma. Haven't eaten since lunch.
ไม่ได้กินตั้งแต่อาหาร กลางวัน
Alright, that will be.
อันนี้ดูปกติมาก ดูไม่ค่อยมีอะไร เฮ้ย ว่าต้องปิดว่ะ ไม่รู้อะคือผมส่องกล้องแล้วมันเห็นอย่างเงี้ย มันไม่ใช่คนว่ะ โอเค ไปแล้วไปแล้ว ให้ตายเถอะ อ๋อ มันมีสองกล้อง แสดงว่ากล้องเรานี่แบบว่า รู้เลยนะครับ รู้ทุกอย่าง คนนี้ล่ะ สองกล้องเช็ค
You here
Before.
เอาเพื่อนปิดทำไมอะ เกิดอะไรขึ้น
It's all right.
เกิดอะไรขึ้นวะ อุ้ยอุ้ย อะไรอะ ตัวอะไรวะ การตรวจสอบสำเร็จ เอ้า เอ้า โอ้โห จบอย่างนี้เลยเลยโอเคนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ map นี้นะครับผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะครับ ก็ลองมาเล่นกันได้นะครับผมชื่อ map ก็ตามต้นคลิปเลยนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมี map อะไรน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำเล่นอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ